ยายพรไปใส่
ซีนงามบ่ใช่
งามอยู่ตอนหนึ่งตอน
เมียพรเราเฮ็ดหยังบ่
ตอนนี้ลูกน้องเราให้
แถมติคือจังใด
บ่แถมแล้วก็
บ่แถมมึงเป็นหยังคือบ่ว่าเอา
เขาก็บอกก็เอางามเด้องามอยู่ดอกนะ
เออ ให้บักใช้ลาบเฮืออีตีลาบตีเนาะ
โอ้ยลาบกินโลด เอ้ยกินฝีมือบักทองคำจักเทียในแม่จะมาให้ต้มให้ข่อยลาบให้กินแล้วยินยานก็เฮ็ดไม่เด้ง
คนละสูตร
นึกว่าเฮ็ดหอมให้มันน่ะเป็นหยังเนี่ยหอมนะ
บ่สับติเท่า
บ่
บ่จังซั่นล่ะใช้เอาเลย
ตลาด
ตะเลาะเลาะเลาะกิ่งคะเลาะบับข่าวโลดเนาะ
ซับแล้วมันนั่น
กิ่งคะเลาะบับข่าวโลด
แม่นแล้วเจ้า
แต่ว่าของอีแม่อีของอีแม่ค่ะมันสิสับต่างหากอยู่พุ่นเต้แม่นบ่แม่ เจ้าคืออยากบ่มือเนี่ย เออ แม่นอยู่
เดี๋ยวให้เราซิมจังหน่อย
เออ
ซิมฝีมือข่อยของแม่เจ้า
ใช่ใช่ใช่ปาดตัวนี้ดูปาดตัวนี้ซิมเบิ่งน้อยหนึ่งดู อันนี้ขาจักมันจ้ะพี่น้อง ขาจักมัน
เปื่อยแล้ว
เออเปื่อยเปื่อยใส่ได้แล้วเปื่อยใส่ได้แล้วนี่จ้ะอันนี้มันต้มขาจักงัวจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นให้มาสดๆแล้วก็มาอันเผาเผาแล้วก็มาต้มต้มแต่เมื่อคืนนี่รอบนึงแล้วบัดนี้มาต้มนี่อีกรอบนึงจ้ะโอ้ยชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะแนวอยู่แนวกิน <laughs> งามอยู่ได้ละล่ะ เนี่ย
งามอยู่นี่ตอนนี้
อันนี้ขาจักเอามาซีมเมืองเปื่อยแล้ว เปื่อยพอดีเอ้ยไปแม่ซิมอ่ะแม่ แม่มันพายาเตะเอาปากกัดเลยเจะบ่เสียข่อยกัดกัดกัดแลบลิ้นออกมาหยังไม่อยากอายคนจะแลบหยังต้มขาจักกับสิลาบงัวจ้ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาเนี่ยแม่นหยังกันนี้บ่ควรลาบงัว <laughs> จักหน่อยก็สิมากินลาบงัวให้พวกเจ้าเบิ่งจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิโชว์ฝีมือเอาอีสีตักหยายตักหยายอีกคือเก่าล่ะ <laughs> เฮ็ดผักใส่นี่แหละจ้ะ
บักสมบัติทวงเขาว่ากูบ่เบิ่งมึงยางจักเทียมาปีนี้มึงคือยางเสียไปเลยแหมบ่จากว่าคนยางค่ะคิดละ
เพราะว่าเพิ่นถามมา
มาเฮ็ดเฮียนให้เยอะนี้นะมาใส่หน้าต่างให้เราใส่ประตูให้เรากับนั่นตำรวจครับเอาเจ้าเฮ็ดแนวนี้เตี๋ยวท่านมาครับผมก็เฮ็ดอันนี้เลยนะ
อืม
เออห้านั่นสิติดต่อไปเด้อเพิ่นว่า
เออ ว่า
ได้ติดต่ออย่างนี้เลย
มึงคือว่ามาจำคำเว้าแล้วไว้เนี่ย
แล้วว่าอันราคากันเองต่างมายามบ้านแล้วว่า
อืม แต่ฝีมือมาตรฐานเด้อพี่น้อง แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา ต้อนรับขับสู่กันดีที่สุดก็คือลาบงัวเนาะจ้ะเนาะ ประเพณีอีสานบ้านข่อยสิเป็นจั่งซี้จ้ะ <laughs> ต้มไก่ลาบงัว
ใส่เลือดมัน
ต้มงัว แล้วแต่มึงสิเฮ็ด มึงเฮ็ดสู่ตูกินจั่งใดตูก็กินจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดแล้วคั่วเด้อ ผู้ลางคนบ่กินดิบ เออ เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาบ่กินดิบ เสียงช่างเฮ็ดงานจะตัดกระเบื้องตัดหยัง
เพราะว่าผู้ลางคน ผู้ลางคนยังส่อหาสิแตกอีหยัง
เนี่ย กูสิลงอันนี้ใจตีด่ามึงนี่แหละ เออ
ปึกปานนี้มันก็
ด่าแม่มันโลดตี สั่งเว้ย
ใส่เบิดกูบ่นี่
บักห่านี่มันหัวอ่อน มันแบบหัวอ่อนมาแต่น้อยพุ่นบ่ใช่ ย่องหยังก็ย่องได้เบิด ย่องให้มันยอมมันก็จ้ำแบะแบะ
เพี้ยไปเลยนะ
สับสิไปใส่อันต้มเพี้ย สับเลย สับใส่ต้มเพี้ยตัวเนี้ย
นี่กี่ส่วนมันซอยมานั่นน่ะ
เปื่อยแล้วพอดีเลย เปื่อยพอดี มั่วแต่ว่าพอดี พอดี เบิ่ง มึงซอยหยัง ซอยผักกะเดาเห็นบ่ คันบ่ คันมันบ่เมา มึงเห็นบ่
คันมันบ่เมา มันสิเป็นหยัง
มันสิแต่งเอาผักกะเดาไปกิน อันละเขาว่า อันเหล้ายาเฮ็ดให้เสียคน โอ้ย หนวกหูเด้ ช่าง เฮียนข่อยก็บ่ทันแล้วเด้พี่น้อง ช่างเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ ละเบิ่ง ละเบิ่ง ข่อยสิถ่ายพวกเจ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอยู่ เบิ่งทางขึ้น <laughs> เบิ่งทางขึ้นเฮียนข่อย ข่อยสิบ่ได้นั่งสไลเดอร์ลงมาติเนี่ย <laughs> บ่ทันแล้วดอกจ้ะ